อยู่เมือง PISA มาสองสามวันก็ ไม่ได้ใช้ตังค์อะไรเลยนะ ค่ารถค่าเรือ ก็ไม่ได้นั่ง ส่วนใหญ่จะเดินเอา เมืองมันไม่ได้ใหญ่มาก มันเล็กๆครับ แต่บ้านเมืองมันค่อนข้างเงียบสงบดี อืม คือ ทุกคนที่เห็นผมมุมเนี้ย จะแปลกๆหน่อยนะ ปกติไม่เคยใส่ฮู้ดมาก่อน เห็นแล้วชอบครับก็เลยซื้อมา อืม ได้ยินเสียงระฆังแล้ว เฮ้ยเฮียโผล่มาเจอหอเอนอยู่ตรงหน้าเลย เดี๋ยวพาไปดู นี่ นี่เดินมั่วๆนะเนี่ย อากาศเย็นนะครับ กลางวันประมาณ ยี่สิบ ไม่ถึงเว้ย กลางวันประมาณ สิบห้า องศา กลางคืนประมาณ เจ็ด องศาได้ครับ เหมือนผอมลงเนาะ เน้นเดินเนี่ย อืม ไม่ขึ้นรถไฟ ไม่ขึ้นเรือ ไม่ขึ้นรถรางใดๆ เดิน PISA นะครับ ก็เป็นหอเอนที่ มีชื่อเสียงนะครับในอิตาลีนะครับ แล้วก็อยู่ที่เมือง PISA โดยที่มันเอียงเนี่ยน่าจะมาจากการคำนวณผิดพลาดของวิศวกรนะครับ แล้วก็ ตึกนี้ถูกสร้างเมื่อปี หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ก็ใช้เวลา สองร้อย ปีในการก่อสร้างเสร็จนะครับ ผมตลกดีตรงที่มีนักท่องเที่ยวถ่ายภาพแบบผลักตึกผลักตึกนะครับ เยอะแยะเลย <laughs> ก็น่ารักดีนะครับ อืม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคน ปีนกันทุกคนเลยมั้งเนี่ย ไม่น่าปีนนะ คิดถึงตลาดนัดบ้านเราจังเลย ถนนคนเดินอะไรพวกเนี้ย คิดถึงเนาะ มาเล่นเกมชิงรางวัลกันไหม อยากได้อะไร คอมเมนต์มา ถ้าไม่แพงเดี๋ยวซื้อมาให้